สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมจะทำการมามารีวิวมอด SCP กันนะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคน ในกล่องนี้ก็คือ S SCP ทั้งหมดนะคะทุกคนที่ผมจะเอามารีวิว อื้อหือ ปิดก่อนปิดก่อน รำคาญนะคะทุกคนสลาม ซึ่งผมคิดว่ามันต้องอันตรายแน่นอนค่ะผมก็เลยทำการเตรียมของเอาไว้แล้วค่ะคนนี้ค่ะทุกคนเตรียมของแล้วซึ่งอันนี้อันนี้ก็เป็นไข่ที่มันแบบเหลือนะคะทุกคน คือมันมันไม่ว่างค่ะทุกคนเออ เอาไอดีมาหน่อย มาเตรียมตอนนี้เราก็ได้ทำการเตรียมพร้อมแล้วนะคะทุกคนเกิดการต่อสู้กับ SCP มา ขออย่างโหดนะ ผมจะจะสู้ไม่ไหวก็โอเคเอาทีละแถวนะคะทุกคนตัวแรกก็เป็น เอ่อ ทำอะไรเนี่ย มันเป็น SCP ระดับ Creator นะคะทุกคน The Omen ที่ได้ผมรู้เนี่ยก็คือไอ้เจ้าระดับเนี่ยระดับ Creator ก็ใช่ไหมผมว่าถูกใช่ไหมมันเป็นระดับที่แบบระดับโหดทุกคนเป็นระดับสีแดงนะเราฆ่าเลย ฆ่าไม่ตายไม่ดี เสียงก็ร้อนอีก โอ้ฆ่าไม่ตาย ตัวละ เดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนว่าเราจะเอาอ่านี่ เอานี่มาเผื่อหน่อย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้เราไอ้เราก็เลยช่วยโจมตีหน่อย ช่วยโจมตีหน่อยไอ้เราก็เลยเนี่ยโหนะคะแล้วก็ ตายโหง ผมก็ต้องมานั่งฆ่าเองนะคะทุกคนโอ้โห นานเลยนะอย่างนี้ สักประมาณชาติหนึ่งอะ ที่ผมจำได้ค่ะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยกว่าจะฆ่าได้คือนานมาก คือผมเลยต้องทำการเอาคำสั่งให้ตัวเองค่ะคนอุ้ย ใครแล้วโอเคต่อไปเป็นอะไรเนี่ยเอ้ยวัด เดี๋ยวรอ เฮ้ย มันมันเดี๋ยวทำไมมันถึงไม่ไม่โจมตีเราครับงง อ๋อ อาแบบระดับเฮดฟูนี่เองก็ว่าทำไมถึงไม่โจมตี โอ้โหอะไรไม่รู้นี่ไงนี่ไงโอ๊ยนี่ไงโจมตีทีเดียวเราตาย เฮ้ยมารอบนี้ต้องโจมตีแล้วแหละ เฮ้ยเพื่อนไม่ใช่โหมดโนมูเลยไม่ใช่โหมดเฮดฟูแล้วเพื่อนโจมตีได้แล้ว แต่มันจะไม่โจมตีแล้วนะงั้นเราจะฆ่ามันเลยแล้วกัน สึกเรื่องรำคาญแล้วเนี่ย คือผมอยู่ตอนกลางคืนค่ะทุกคนแล้วประเด็นคือเสียงมันหลอนมาแล้วเนี่ย ตายสิเพื่อนทำไมนายไม่ตายแล้วขอลืมเอาอาหารเทียมนะเออเออลืมเอาเครื่องแบบพวกแอปเปิลทองไว้ด้วยเออลืมเอามาโอ้ยสวยใจตายต่อไปก็เป็น วัด เฮ้ย วัดวัดเราเราเราจะเสียมาหลายตัวเพื่ออะไรเนี่ย แต่มันเดินไม่ได้ใช่ไหม <laughs> มันเดินไม่ได้ค่ะทุกคน ไม่อะ ยีนไม่เข้าด้วย วัด ถ้าจะโจมตียังไงให้มันเดี๋ยวมาโจมตีไม่เข้าเว้ยเดี๋ยวเราโกดอีกเนี่ย ไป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 ต่อไปเป็นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร หลอนทุกคนหลอนเฮ้ย มันทำอะไรอ่ะมันก็เหมือนไม่ทำอะไรนะแต่เอา ต่อไปแต่มันเดี๋ยวมันก็ตายเองทุกคน อืมเอาเลยเฮ้ย เฮ้ย มันคือไก่เหรอทุกคนหิวหิวพอดีเลยเฮียม โอเคถ้าถ้าเราหิวเดี๋ยวเราก็ spawn ตัวนี้เอาอะไรกัน อันนี้เป็นระดับเขียนโอ้ย อะไรอะไรเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ เฮ้ย headshot เอาดีเอาดีมาดิมาดิเอ้ย ไม่ตายไปเลย มาเพื่อนมามามา เฮ้ยเอา มาทางนี้เพื่อนมาทางนี้ มันมันตาบอดเหรอหรือยังไงตาบอดเหรอหรืออะไร อันนี้อันนี้มารีวิว S S C P ไหมช่างมันปล่อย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  ไอ้นี่นี่นี่ไม่ ไม่นะเว้ย โอเคก็เดี๋ยวก็เอาคำสั่งตัดเก้าเก้าเก้านะคะ ให้มาค่ายตัวอื่นด้วยเหรอ เพื่อนมานี้เรารีบตายเลยครับ แล้วก็ว่าเสกโกเลมแล้วมันจะช่วยสู้ไหมตัวเนี้ยเหมือนมันเป็นตัวโจรนะ ไอ้เหี้ยช่วยสู้เลยว่ะเออ เฮ้ยเอานี่มาดิมาดิเออ เดี๋ยวคนพลัง iron golem นะคะทุกคนดูไง อันนี้ตัวที่เขาเรียกว่าพลังของ iron golem อืมคุณสู้ไม่ได้เลยว่ะเอ้ย เนี่ยตัวนี้มันโหดจริง โอ้ ไม่เอาอะ เฮ้ย ตอนนี้มันเริ่มหมีแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย ตายตายตายอือหือ เนี่ยโอ้โอ้โห เอากล่องหายเลย อ้าว เดี๋ยวสงสัยผมจะต้องแบ่งเป็น อี พี แล้วค่ะคนรู้สึกว่า อี พี มันจะไม่จบ อย่าเพื่อนอย่าขอร้อง ไม่ โอ้เจ็บ ของก็ลกเต็มตัวเลยคนตอนนี้มาเนี่ย เมื่อกี้ถ้าเราไม่มีไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าไอ้เนี่ย เราตายไปตั้งนานแล้วค่ะทุกคน เอามาหน่อย เยี่ยม จะทำเราจะทำการเอาไอ้เจ้าเอเดอร์เชฟไปด้วยเอเดอร์เชฟ โอ้โห แล้วขุดนานเหลือเกิน อันนี้จะเป็นไข่ที่ที่เอาไปแล้วใช่ไหม โอเค เก็บก่อนเพื่อไม่ให้มันงงนะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวมันมันมันเป็น creeper เหมือนกันนะระดับอันตราย มันไม่ยอมตายอะคือ เอส ซี พี หลายๆตัวมันจะตายง่ายเลยแหละ ดูดูดู ตายเพื่อตายเพื่อตาย เดี๋ยวเอาอะเดี๋ยวเอา iron golem ไปนึงเพื่อนไม่ต้องกลัว แต่มันมันไม่โจมตีด้วยนะ iron golem ไม่โจมตีนะ โอ้โหจะเอาไว้ได้อัดหน้ามาก เออเป็นไรเฮ้ยผมมันจะเครียดตายทุกคนเชื่อน่ะ เครียดมันเรื่องน้อยครับอันนี้มันรู้สึกเหมือนเหมือนมันจะมันจะเครียดตายนะ ฆ่าตั้งนาน แล้ว iron golem คือ iron golem ไม่ได้ช่วยผมเลย iron golem เนี่ย เรียบร้อยแถวต่อไปแล้วนะสงสัยต้องมี อี พี หน้าแล้ว อี พี นี้น่าจะไม่ทันนะคะทุกคน เพราะว่าเนี่ยจากการจับแต่ละตัวเนี่ยต่อไปเป็น เอส ซี พี เป็นเหมือนผึ้งนะคะทุกคนเป็น เป็นระดับระดับอะไรไม่รู้เหมือนกัน ตัวอะไรอ่ะ มัน S มันคือ เอส ซี พี เจ็ดสี่ห้านะคะทุกคน อ๋อ อ่าดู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 มาดูดูมาดูมา ยิงมันยิงมัน ต่อไปเป็นตัว อะไรอ่ะ เป็นม้าไม้นะครับแต่ก็ฆ่าอยู่ดีเฮ้ย ไม่กระเด็น ผมว่าเราใส่ golden apple มาหน่อยก็ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวเลือดน่าจะหมดตายซะก่อน ครับ โกครับ ผมกากภาษาอังกฤษมากเลยนะ นี่เดี๋ยวมันมี enchant เนี่ยผมว่า enchant ก็ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะโกงเกินแล้วแบบ enchant แล้วผมจะเสกมาลูกเดียวทำไมนะเออเสกมาหกหกหกสีไม่ดีกว่าเหรอเออเพื่อนอืมเพื่อนแล้วก็ดูเกินงงกับตัวเองเหมือนกัน อันนี้คือเลือดเรามีค่อนข้างที่จะโคตรน้อยนะ โอ้ ว่าผมไม่เข้าใจกับตัวเองเหมือนกัน N C H A N T E D G O L D E N A P P L O ประมาณหกสิบสี่ แก้วแล้วก็ <coughs> เป็นไรเนี่ย เฮ้ย มืดแล้ว ต่อไปเป็น scp นกฟลามิงโก้นะ คือผมจะรู้ประวัติตัวนี้ก็คือมันทำมันทำอะไรได้ก็ไม่รู้เลยเหมือนกันนะแต่ประวัติก็แค่นี้แหละมันทำอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปเป็นอ่าอันนี้อันนี้ไม่อันนี้ผมไม่รู้จัก เป็น S เว้ยเจ็บจะตาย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 เฮ้ย จะตายจะตายจะตายเฮ้ยมันจะตาย ปิดอันนี้มันระดับระดับปลอดภัยจริงไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยเจ็บ เฮ้ย อือ ธนูก็ไม่ใช้นะธนูก็แบบไม่ค่อยดีเลย ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย ว่าตายอือหืออือหือ เฮ้ยจะตายแล้วขอร้องจะตายแล้วทุกคน มัมก่อน เอ๊ะเอ๊ะทำอะไรฉันไม่ได้ เออ โคตรเหนื่อย โอเคต่อไปเป็น อ๋อตัวนี้ผมจะเป็นเป็นมันเป็นมันเป็นตัวไก่ อยู่ในระดับ creator เหมือนกัน ถ้ามันตัวนี้มันอยู่ในระดับ creator มันไก่อย่างเดียวค่ะทุกคนเออเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะ ทำอะไรไม่ไม่มันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยมันแล้วมันทำอะไรได้ อยู่ในระดับปลอดภัยนะครับไม่ไม่ไม่อยู่ในระดับ เรียกว่าเรียกว่าเนี่ยแค่แค่เนี้ยกบมีแค่เนี้ย จะ อี พี หน้าค่ะ อี พี หน้าแต่ตอนนี้ยังเหลือเวลาอยู่ คือถ้าเกิดว่าแม่ผมออกมาแล้วเมื่อไหร่ใช่ไหมผมต้องเลิกทำคลิปทันทีครับเพราะว่าผมต้องนอนเร็วนะ ธนูเก็บไปเถอะเราไม่ได้ใช้ธนูอยู่ละ เออธนูก็ไม่จำเป็นอะ เฮ้ยตอนนี้ผมรู้จักมันเป็นหมีค่ะทุกคนมันเป็นหมีนะตบตบรอบนึงทำอะไรเราไหมเฮ้ยน่ารัก ก็ได้จะปล่อยมันไหมเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเออแล้วตัวไหนที่มันน่ารักดูผมก็จะปล่อยให้มันมาเป็นเพื่อนแล้วนี่เรียกลูกสมุนเป็นเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองฆ่าตัวหนึ่งเผื่อมัน drop เฮ้ย ตายง่ายมากเราได้เราได้เป็น ได้เป็นสีมา น่าจะเสร็จ ทำไมเสียงมันมีความเป็นเหล็กเด็กเสียงมันแบบ ก็ไม่ปกติเอ้ยเออเร็วเดินเร็ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะอะไรอะ what เฮ้ยตัวอะไร เมกะพรุนเหรอ เฮ้ยตัวอะไรอะทุกคน เฮ้ยคือตัวอะไรเนี่ย มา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 ดิ มาดิมาโอ๊ย กาก เฮ้ยมาทำอะไรอะทุกคน เฮ้ย นี่นะ ไอ้นี่สามารถทำได้ใช่ไหม เราสามารถ speed up ได้ โหวิ่งเร็วเลยรอบนี้เออทำได้ก็ดี เฮ้ย อ๋อ speed up มันก็ speed up ทุกอย่างเลยเว้ยทุกคนเนี่ย เออสไลด์สไลด์ เฮ้ย เวลาก็เร็วขึ้นเออ speed up ถือว่าทุกอย่างแบบ ทุกอย่างมันจะเร็วขึ้นหมดเลยนึกว่าเราเร็วคนเดียว ต่อไปเป็นซูมนะซูมแบบอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นคืออะไร อ๋อสัตว์ทุกอย่างมัน big นี่ไงสัตว์ทุกอย่างทุกทุกอย่าง big หมดเลย บินได้ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วเราจะลงกับเจ็บเลยเรานี้ มี jump มี speed เอ attack auto เริ่มรำคาญแล้วตอนนี้เริ่มรำคาญแล้ว โอ้ยรำคาญที่สลามพวกนี้เนี่ย เออเริ่มรำคาญแล้ว โอ้ย ไอหุ่นยนต์นี่มันก็เนาะ มันเป็นตัวก้อนขี้อะนะคะ มันเป็นตัวก้อนขี้อะทุกคนเฮ้ย โอ้โหแต่ดีนะที่เรามีนมอะแต่ว่าหายได้เองก็หายไป แล้วก็รอก็รอรอก็รอ ต่อไปเป็น scp แบบอือหือ อะไรมันเป็นตัวหอยทากมันเป็นมันเป็นตัวหอยทากอะไรก็ไม่รู้เอ้ย มาดิวักวักแตกครับวักแตกจังเลย เอ้ย ไม่ไหวแล้วครับเราเราไม่ไหวกับกับไอ้เจ้าพวกสลามพอดีเราเรามีแผนที่ ผมได้เอาไอดีมาใช่ไหม ใช่ไหม คือเอามาใช่ไหมนี่ เอาไฟเผาไม่เลยนะทุกคน เนื่องจากว่าเราทนไม่ไหวกับพวกสลามพอดีนะลาก่อนนะสลาม ตายซะ อืมรำคาญจังเลย ต่อไปก็เป็น เฮ้ย กระหานี้นี่เฮ้ยสู้อีก มาดิสู้อ่ะ อืม มาดิเขาว่าสู้ไหมเพื่อน เราสู้นะเพื่อน สู้หรือเปล่า อุ้ย อยากอยากให้ อี พี นี้จบจังเลยทุกคน อยากจะให้จบแบบ แต่เวลาจะนานเกินนะ เออเนี่ยมันจะยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวคลิปจะนานเกินนะ ไม่ดีไม่ดีให้แค่คลิป เฮ้ยคนนี้เป็นเขาไม่ใช่คนนี้คนนี้คนนี้ไม่ใช่ เอส ซี พี เขาเป็นหมอนะครับ แต่ว่าเราก็จะฆ่าเขาอยู่ดี อ่ะเอาเพื่อนเป็นเพื่อนแล้วกันแล้วเรานี้เป็น เฮ้ยเดี๋ยวหมอหนีเอ้ยหมอหนีทุกคนหมอหมอมีการหนีด้วยนะหมอหมอสมจริงจัด เออมาดิเอาดิเพื่อนเอาดิอยากโดนเอาดิอยากโดนเบิร์ดกะโหลกไหม มาดิมาดิเอ้ยไม่ไม่เอา มาดิ อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรบอกอะไร เฮ้ยของเต็มตัวแล้วอ่ะขอที่ขยะ เอาของที่ขยะ โอเคทิ้งให้หมด เผาสิเออเผาดิเผาเผาเลย เหนื่อย เฮ้ยต้องเก็บมาเยอะเพื่ออะไร ตีไหม เฮ้ย ทีเดียวไม่แตกเลยทุกคนโอ้โห เฮ้ยเป็นโหดจัด